ครับสวัสดีครับผมพงษ์ช่างบ้านๆนะครับก็วันนี้จะมาติดตั้ง มอเตอร์ประตูรั้ว ยี่ห้อ BSM มีเซ็นเซอร์กันหนีบ ก็ตอนนี้ก็ทำการขุดหลุมตรงนี้นะ ขุดหลุมก็เดี๋ยวจะเทปูนลงไปแล้วก็จะวางเพจ ตัวนี้แล้วก็จะทำการร้อยท่อสายไฟรอไว้แล้วก็ พรุ่งนี้จะมาทำการติดตั้งตัวมอเตอร์ ก็คือจะรอปูนแห้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวทำการเจาะ เดินสายไฟ ไปหาชุด ตัวเซ็นเซอร์กันหนีบ ก็เดี๋ยว <coughs> จะทำการผูกเหล็ก ยึดฐานตรงนี้ก่อน เพื่อที่จะวางเพจให้ได้ระดับของตัวมอเตอร์เลย ก็โอเคครับ ครับนี่ก็คือตัวชุดตัวมอเตอร์ ที่จะนำไปติดตั้ง ก็จะประมาณเป็นแบบนี้นะ เป็นของ BSM ครับ กำลังไฟ 350 วัตต์ 350 วัตต์ครึ่งแรง 1,400 RPM รับน้ำหนักประตูได้ 1,000 กิโล ก็ จะประมาณนี้แล้วก็ ชุดคู่มือ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนตามคลิปที่แล้วเลย ก็แบบนี้นะ ชุดคู่มือ การติดตั้งชุดคู่มือ อันนี้การ เข้าสายไฟ นี่ก็จะเป็นชุดแผง บอร์ด วงจร ตัวนี้จะเป็นตัวแม่เหล็ก ตัวนี้จะ ระบบ จะหยุดด้วยแม่เหล็กนะแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กระบบหยุดอันตัวนี้จะเป็นชุดเซ็นเซอร์กันหนีบ ที่เวลามีอะไรเดินผ่านหรือวัสดุอะไรผ่านก็แล้วแต่หรือมีอะไรวางขวางอยู่ก็ประตูก็จะไม่ทำงานทั้งหมด เพราะมันจะตัดเซ็นเซอร์การทำงานออก แล้วก็จะเป็นบอร์ด slow down สามารถตั้งการ slow ได้ ก่อนที่ประตูจะหยุดตั้งปรับแรงได้หยุดก่อนหยุดก็ slow ได้อะไรเงี้ยก็คู่มือก็ประมาณนี้ก็ติดตั้งง่ายครับ นี่ก็จะเป็นชุดแม่เหล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็ก ตรงนี้จะเป็น พวก control แม่เหล็กที่เวลาแม่เหล็ก เลื่อนมาถึงตรงนี้มันจะ ทำตัดการทำงานด้วยสวิตช์แม่เหล็ก ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว วันนี้จะเทปูนก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้จะมาติดตั้ง โอเคครับเดี๋ยว ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมเหล็กมาจากคานปูนเนี่ยแล้วก็ ช่วงหลัง แล้วก็ทำฐานขึ้นมาตั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะเทปูนทับเลยฮะก็จะสะดวกง่าย ก็คือพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะมาทำการตั้งมอเตอร์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะกั้นแบบแล้วก็เทปูนทับอันนี้ก็เป็นท่อสายไฟนะ ท่อสายไฟเดินสายไฟรอไว้ โอเคครับเดี๋ยวก็จะเทปูน ครับแล้วก็จากที่ทำการเทปูนทิ้งไว้1คืนนะเมื่อวานนะ อันนี้คือเทปูนทิ้งไว้ แผ่นเพจยึด ข้างล่างก็จะมีพวก เหล็กผูกไว้ทั้งหมดกับเข้ากับคานคอดิน ของรางประตูนะ แล้วก็เชื่อม ใส่ชุดเพจเทปูนรอได้เลยแล้วก็ตอนนี้ปูนแห้ง แล้วก็ชุดสายไฟเนี่ยท่อสายไฟเราก็เดินร้อยล้อหมดอันนี้จะเป็นท่อสายไฟออกไปข้างนอกไปหาชุดเซ็นเซอร์นะชุดเซ็นเซอร์กันหนีบอันนี้เป็นสายไฟหลักจ่ายมาแล้วก็จะมี สายดินลงสายดินนะกันไฟรั่วไฟกระตุก แล้วก็ ชุดท่อข้างนอก จะเป็นชุด limit ติดอยู่ที่เสา ของประตูซ้ายขวาด้านนอก แล้วก็ทำการเดินสายไฟมาก็สายไฟที่ผมเดินมาก็คือเดินมาจากนี่ฝั่งใต้ดินมาจากนี่ไปถึงนู้นไปดึงไฟมาจากทางนู้น ก็เดี๋ยวจะทำการตั้งมอเตอร์ประตูตัวนี้ ก็มอเตอร์ก็เดี๋ยวจะยกเข้าตัวนี้แล้วก็สายจะลอยจากใต้รางของมันนะจะมีรู ขึ้นมาตรงนี้นะ ตรงด้านในตรงนี้ ก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมาต่อเข้ากับระบบ ชุดแผงวงจรตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นชุดต่อ ชุดเซ็นเซอร์นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นการ ปรับเซตค่าต่างๆของบอร์ด ตัวนี้ก็เป็นปรับหมุนความเร็วความแรงของประตู ตัวนี้ ชุดตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟเข้านะ ก็จะเป็นสายบวกสายลบสายดิน ก็ จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ จะยกเข้าแท่นแล้วก็ร้อยสายไฟ ใส่หลังเฟืองยึดติดกับตัวประตูเข้ามาดูขั้นตอน แล้วก็ การใส่ชุดรางเฟืองเนี่ยก็จะใส่รางเฟืองแบบนี้ เลื่อนประตูมานะ ให้ตัวรางเฟือง ตรงส่วนหัวที่เราต้องการติดเริ่มต้นเนี่ยให้มาอยู่บนหัวเฟืองขับของตัวมอเตอร์นะ แล้วทำการเชื่อมให้ติด เมื่อเชื่อมติดแล้ว เราก็ จะเลื่อนไปให้สุดหลาง ของท่อนที่ให้มานะ ก็ให้อยู่ที่บนหัวเฟืองขับ ของตัวมอเตอร์เช่นเดิม ครับแล้วก็จัดระยะให้ได้นะแล้วก็ทำการเชื่อม ตัวฐานบูชนะฐานบูชที่ยึดตัวรางเฟืองติดกับตัว บานประตูรั้วนะ แล้วก็จะมาไล่เชื่อม บูชแต่ละจุดให้ครบ แล้วก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะไปต่อชุดเฟืองตัวใหม่ก็จะเลื่อนไป ครับก็จะต่อ เฟืองขับอย่างนี้นะ อย่าใช้การกะระยะและวัด มันจะทำให้เฟืองเกาะ รางเฟืองเนี่ยไปเกาะตัวเฟืองขับของมอเตอร์ได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็จะเลื่อนมาให้อยู่บนหัว เฟืองขับของตัวมอเตอร์แบบนี้แล้วก็จัดระยะระดับกดลงไปให้แนบสนิทเฟืองแล้วก็เชื่อมให้ติด เชื่อมตัวฐานบูชนะฐานบูชให้ติดกับตัวประตู แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งสุดประตูนะ แล้วก็เมื่อสุดประตูแล้วเราก็จะทำการอัดน็อตยึดรางเฟือง ให้แน่นอีกที ครับเมื่อ ทำการใส่ตัวชุดรางเฟือง ติดกับประตูได้ทั้งหมดแล้วก็มาไล่อัดน็อต ยึดรางเฟือง ให้แน่นอีกทีนะฮะ ก็คือตอนที่เราอัดน็อตเนี่ยเราก็คือต้องดูจัดระยะของมันด้วยนะเพราะตัวรางเฟืองยังสามารถขยับขึ้นลงได้แล้วก็กดให้มันแนบสนิทซะ ก็เหมือนกันเนี่ยก็ต้องเลื่อนมาตรงจุดต่อให้ตรงกับชุดหัวเฟืองขับของตัวมอเตอร์ แล้วทำการไล่อัดน็อต ให้แน่นทุกจุดดูให้มันสนิทกับเฟืองนะ ก็อัดแน่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปชมขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับแล้วก็หลังจากการที่ไล่เชื่อมชุดรางเฟืองไปทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็การเชื่อมรางเฟืองก็จะต้องค่อยๆเลื่อนแล้วก็เชื่อมไปทีละช่วงช่วงช่วงอย่างที่ทำเมื่อสักครู่นะ แล้วก็ไล่อัดน็อตล็อกยึดบูทรางให้แน่น แล้วก็ มันจะ อันนี้ก็จะต่อชุดสายไฟเข้าไว้หมดแล้วนะก็จะเป็น สายไฟสายดินแล้วก็สายกาวนะ อันนี้ผมลงกาวไว้ด้วยนะฮะลงสายกาวไว้ด้วย เพื่อเวลาไฟรั่ว เกิดไฟรั่วไฟอะไรเงี้ยมันก็จะลงดิน แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกุญแจเปิดสำหรับเป็นการเปิดแบบแมนนวลนะเนี่ย ก็คือเปิดโดยไม่ใช้ไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเวลา จะปิดใช้กลับมาใช้ไฟเหมือนเดิมเนี่ย เราจะต้อง เนี่ยเราก็จะบิดกลับเข้าไป แล้วก็เอามือเลื่อนก่อนนะ เอามือเลื่อน ให้เฟืองมันดังกึก เนี่ยครับเห็นไหมมันจะดังกึกแล้วมันจะเลื่อนไม่ได้แล้วแล้วค่อยใช้รีโมทนะฮะ ถ้าไม่งั้นมันจะเกิดชุดเฟืองภายในอาจจะเกิดการชำรุดกระชากเฟืองรูดได้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ถึงจะเป็นใช้รีโมทส่วนอันนี้จะเป็นชุดพวกสาย limit สาย limit คือหรือสายเซ็นเซอร์นะ ก็คือยังไม่ได้ต่อนะพอดีว่าของให้มาไม่ครบขาดชุดเซ็นเซอร์เดี๋ยวจะเดินสายรอไว้แต่ว่ายังไม่ได้ต่อ อันนี้จะเป็นสาย 5 เส้นนะ มันจะใช้ทั้งหมดก็คือ6เส้น จะวิ่งจากฝั่งนู้นมาหาฝั่งนี้2เส้นและจากฝั่งนี้ออกมา4เส้นมาเข้าที่ตัวแผงบอร์ดควบคุม แล้วก็จะมาต่อกันอันนี้เดี๋ยว จะมาต่อให้ดูอีกทีเดี๋ยวจะรอของมาก่อนนะ แต่ตอนนี้คือใช้เปิดใช้ได้เปิดปิดได้ปกติแต่ถ้ามีอะไรเดินผ่านประตูประตูมันจะไม่หยุดการทำงาน แต่ถ้ามีเซ็นเซอร์แล้วประตูมันจะหยุดการทำงานถ้าเกิดมีอะไรเคลื่อนผ่านหมด ผ่านประตูช่วงเวลาที่ประตูทำงานมันจะหยุดและจะเปิดกลับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการต่ออีกที ครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดต่อไฟนะที่ทำการต่อไฟออกไปหาชุดประตู ชุดมอเตอร์ประตูรีโมท ตรงนู้นนะฮะ ก็ทำการต่อไฟจากชุด ดึงผมก็ทำการดึงไฟมาจากชุดตัวนี้นะชุดที่ก็มีอยู่แล้วเนี่ย ก็คือจากทั่วบ้านเนี่ยก็มีจุดเนี้ยที่ใกล้ที่สุดนะ ก็ทำการดึงไฟอันนี้เป็นผนัง สมาร์ทวูด แล้วก็ เขาก็ติดเป็นกระเบื้องลวดลายให้สวยงามครับ ตัวนี้เขาจะผ่าเป็นช่องผนังโป่งข้างในนะกุสองฝั่ง ก็ผมก็ทำการถอดชุดนี้ออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็คือเจาะรูร้อยสายไฟขึ้นไปหาข้างในนะไปต่อจ้ำมันจากตรงนี้แล้วออกมาที่กล่อง กันน้ำตัวนี้นะ แล้วก็ทำการเดินสายไฟ แน่น เปิดไม่ออกจะเปิดฝาดูสายก็คือเจาะผ่านด้านหลังมาแล้วตัวนี้เป็นแผงบังจริงๆนะ ก็ เจาะขึ้นมาหาที่ตัว เข้าเบรกเกอร์ด้านบน แล้วก็สายชุดนี้ที่วิ่งมาจากประตู ก็คือมาต่อเข้าที่เบรกเกอร์ที่ตูดเบรกเกอร์ด้านล่าง ก็อันนี้ใช้ เป็นแค่10 แอมป์นะ10 แอมป์15 แอมป์20 แอมป์ได้หมดนะ เผื่อเกิดมีปัญหามันจะได้ตัดไวนะ ป้องกันการช็อตแล้วก็ผมก็ทำการเดินท่อ ลงพื้นฝังดิน ก็เดินไล่จากนี่ไปเลยครับ ไปถึงนู่น ตรงไปสุดตรงนู้นนะ แล้วก็เลี้ยวหักขวาออกไปตรงนู้นเพื่อที่จะไม่ให้ผ่านสนามหญ้านะตอนนี้ก็เพิ่งปลูกหญ้าใหม่ตอนแรกกะว่าจะวิ่งผ่านสนามหญ้านี่เนี่ยมันจะไป ต้องขุดไปโดนต้นหญ้าที่เขาเพิ่งปลูกเสียหายก็ใช้เป็นลัดผ่านตรงนี้แทน ก็ บ้านก็สวยงามเลยนะ นี่ก็เป็น บ้านพัก ก็อันนี้ก็จะคือเดินท่อฝังดินมาหมด ก็มาสุดตรงนี้ สุดตรงนี้แล้วก็ผมก็เลี้ยว วิ่งฝังดินมาจากตรงนี้ แล้วมาขึ้นที่ใต้ฐาน ของมอเตอร์ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ ตอนนี้ก็ติดตั้ง เสร็จแล้วฮะ คือใช้งานได้แล้วแต่ยังไม่เสร็จสิ้นดีก็คือขาดชุดเซ็นเซอร์ ชุดเซ็นเซอร์คือตรงนี้ ที่เก่านะ เดินสายรอไว้หมดแล้วขาดชุดเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ จะมาตามหลังมาอีกทีนะคือของมาไม่ครบ ก็ผมใช้การเดินท่อเหมือนกัน จากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนู้นเป็นชุด limit เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยจากชุดตัวหนอนมาถึง รางของประตูเนี่ยเหล็กถึงชุดเพลาประตูเนี่ย ตรงนี้จะเทเขาจะเทปูนทับ เดี๋ยวมันก็จะกลบท่อรางเนี่ยหมด มันก็จะไม่เห็นรางแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้จะลองเทส แล้วก็ต่อไปจะเป็นการใส่ชุดเบรกนะเบรกก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัว limit เป็นระบบ แม่เหล็ก ก็จะใส่ตรงจุดตำแหน่งประมาณมันจะอยู่ตรงกับช่วงหัวเฟืองเนี่ยพอดี ตรงนี้จะเป็นเนี่ยตรงชุดตรงนี้นะ เนี่ยตรงแป้นตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นชุดแม่เหล็ก จะเป็นการ ตัดการทำงานด้วยชุดแม่เหล็ก ก็จะอยู่เราจะตั้งชุดประตูหน้าเนี่ยเอาระยะประมาณนี้แล้วก็ ที่เราต้องการเนี่ยแล้วก็ใส่ให้อยู่ตรงกลางของแป้นแม่เหล็กตรงนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลื่อน เมื่อได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะทำการ mark ไว้ก่อน
ขยับประตูออก
แล้วก็ขยับประตูออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะทำการล็อกมัน ทำการล็อกให้ได้ที่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาขยับกันจริงๆแล้วก็ จะใส่ชุดหน้า ชุดหลังเบรกหลัง
ลุกดิลุก
เลื่อนประตูไปข้างในสุด เราจะเลื่อนประตูได้ต่อเมื่อเราปลดเบรกตัวนี้แล้วนะปลดล็อกตัวเนี้ย ปล่อยกุญแจแล้วง้างมันออกมาให้สุด ถึงจะเลื่อนแบบนี้ได้นะ แล้วก็ข้างหลังก็จะประมาณนี้ อยู่ประมาณตรงแป้นแม่เหล็กสังเกตตรงแป้นแม่เหล็ก ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะ mark ทำการ mark ไว้ก่อน ทีนี้ แล้วเราก็จะติด ตั้งไป โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลอง เราก็ปิดตัวนี้กลับเข้าไป แล้วก็เลื่อนให้มันดังกึ๊บก่อน เนี่ยมันจะล็อกเนี่ยแล้วก็ค่อยใช้เป็นชุดรีโมท ตอนนี้ผมจะลองเปิดถอยหลังก่อนว่าอยู่ตรงที่เราได้ต้องการไหม โอเคพอดีตรงที่เราต้องการเลยนะ จะเหลือตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวนะ
จะเหลือช่องตรงนี้ไว้หน่อยกันมันมากระแทกนะฮะแล้วมันก็สุดเบรกพอดีเลยฮะ ตอนนี้คือข้างหน้าได้แล้ว ผมก็ จะทำการล็อกแน่นเลยนะ แล้วต่อไปผมจะเลื่อนไปข้างหน้า ดูว่ามันจะหยุดตรงที่
ปิด มันดังกิ๊ก
เราต้องการไหม ไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้า อาจจะนอนลบช่องเสาหน่อย
ไม่พอ
โอเคมันก็ยังไม่สนิทใช่ไหมทีนี้เราก็ทำการวัดเลย
ข้างล่างตีบกว่า
ข้างบนอยู่ที่2 เซน 4ส่วนข้างล่างเนี่ย
2 เซน
ข้างล่างอยู่ที่2 เซน 1เราก็จะไปขยับแม่เหล็กถอยกลับ ก็คือเอาจุดที่แคบที่สุดก็คือ2 เซน ก็จะไปขยับที่2 เซน
นะ
แป๊บนึงครับ ทีเนี้ยเราก็จะมามาร์กตรงเนี้ย เราจะถอยกลับมาอีก2 เซน แล้วเราก็จะมาลองดูใหม่ ก็ปิดตัวนี้กลับเข้าไปก่อนนะ แล้วก็ เลื่อนให้มัน เนี่ยจนกว่ามันจะดังไปนะ โอเคแล้วก็ผมจะไปลอง มา ปิดดูอีกที นี่ผมจะกดถอยหลังก่อน โอเคแล้วก็ผมก็จะเลื่อนกลับมาข้างหน้า โอเคพอดีเลยสนิทพอดีเลยฮะข้างล่างชนปึ๊กข้างบนจะห่างนะ
สนิท
เราต้องเอาจุดที่แคบที่สุดเป็นหลักนะอย่าไปเอาจุดกว้างสุดเป็นหลักนะไม่งั้นประตูมันจะชน ก็จะโอเคประมาณนี้เลยครับ เนี่ยคือการตั้งชุด ระบบเบรกแม่เหล็ก ก็โอเคครับก็ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งชุดเซ็นเซอร์กันหนีบด้านหน้า ครับต่อไปก็จะเป็นการต่อ ชุดเซ็นเซอร์นะฮะเป็นเซ็นเซอร์กันหนีบ ก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ เดินสายไฟขึ้นมาที่ใต้ตูดเซ็นเซอร์ ก็ อันนี้ก็จะเชื่อมไปถึง ฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งนี้ จะเป็น2เส้นนะฮะแล้วก็จะวิ่งไปหาฝั่งโน้นที่4เส้น ฝั่งนี้จะมี4เส้นนะ ฝั่งนี้จะมี4เส้น แล้วก็ จะมี jumper อยู่ตรงนี้ jumper ก็จะสลับ jumper ถ้าเกิดมันไม่ทำงานให้สลับ jumper ตรงนี้เป็น jumper ถ้ามันไม่ทำงานแล้วก็สลับ แต่อันนี้ผมสลับไปแล้วสลับมาฝั่งขวา แล้วก็ต่อไปก็จะใส่สายชุดเซ็นเซอร์ก็ตามคู่มือที่เขาให้มาเนี่ย นี่จะเป็นสายชุดเซ็นเซอร์กันนี่ ก็จะเข้าไปต่อกับชุด วงจรตรงนี้ชุด บอร์ดตรงนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวผมต่อก็ตามคู่มือที่เขาให้มาเลยนะเนี่ย เราก็ดูเนี่ย เส้นไหนเข้าเส้นไหนเข้ารูไหน ก็จะประมาณนี้นะก็ต่อไม่ยากนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะส่วนพวกนี้ก็จะเป็นการปรับจูนเร่งความเร็วของประตู การสโลว์ประตูก่อนจะหยุดก่อนจะอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นชุดไฟเข้า L N แล้วก็สายดิน แล้วตรงนี้จะเป็นไฟหัวเสาต่อสำหรับโชว์หัวเสานะ ก็จะประมาณนี้โอเคครับ ครับตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายไฟเข้าไปหมดนะจากชุดเซ็นเซอร์เนี่ย ก็คือจะเข้าที่เนี่ย ฝั่ง ก็เราก็ไล่สายตามสีนะตามคู่มือนะก็ สายไหนเข้ารูไหนก็จะประมาณนี้แล้วเราจะใช้แบบไหน จะใช้กดติดปล่อยดับก็อีกรูหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไล่ตามคู่มือเลย ก็จะประมาณนี้ตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามานะเห็นไหมมีไฟเข้าอยู่ รู้สึกว่าสายไฟจะหลวมเส้นนะ จะมีการดับ โอเคครับแล้วก็ ถ้าเราต่อไฟเข้าแล้วเนี่ย ตัวชุดเซ็นเซอร์เนี่ยครับ เนี่ย มันจะมีไฟขึ้นนะสีแดงๆเห็นไหมครับ เห็นไหมไฟสีแดง ตรงนี้ แล้วก็เมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านหน้าเซ็นเซอร์มันจะมีเสียงนะ ก็คือมันจะเป็นระบบหยุดการทำงานของมอเตอร์แล้วประตูก็จะเปิดกลับเลย ก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาลอง test ครับ เราก็จะดูนะเราก็ลองผ่านที่ชุดเซ็นเซอร์เลย เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเปิดกลับเองเลยนะ มันจะหยุดการทำงานทั้งหมด แล้วก็ประตูจะเปิดกลับเองอัตโนมัติ แล้วลองใหม่อีกทีเนี่ย แล้วทีนี้เราก็เอามือผ่านที่เซ็นเซอร์ ตรงไหนก็ได้ครับ กลางบานหรือตรงไหนก็ได้เนี่ย มันจะหยุดเองเลยไหม หยุดแล้วมันก็จะดีดตัวกลับเองอัตโนมัติ ครับก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้แล้วตอนนี้ก็จะทำการปิดฝา ฝามันก็จะมีชุดลูกยุงลูกยางมาให้หมดเลยนะก็กันน้ำ ก็จะประมาณนี้ครับ